การเจาะลึกข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือนะคะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันแบบเข้มๆเลย กับ Formula 1 Mexico City Grand Prix ปี 2025 จากคลิปสรุปการแข่งขันที่เราได้ดูกันมาค่ะ
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ สนามนี้เป็นอะไรที่ต้องจับตามองมาก
ใช่ค่ะ เดิมพันสูงมากจริงๆ เพราะว่ามันมีผลกับการลุ้นแชมป์โลก F1 โดยตรงเลย บรรยากาศนี่คือแบบตึงเครียดตั้งแต่ยังไม่สตาร์ทเลยนะคะ
ครับผม ความกดดันมันสูงมากจริง
เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะประเด็นที่น่าสนใจกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มต้นก็คือ โอ้โห โค้งแรกนี่วุ่นวายสุดๆเลย
ๆ ครับ วุ่นวายมากจริง
Lando Norris ออกตัวได้ดีนะคะ พุ่งนำไปก่อนเลย แต่ว่าไอ้ทางตรงที่มันยาวมากเกือบเกือบกิโลเมตรเนี่ย กว่าจะถึงโค้งแรก มันก็เปิดช่องให้เกิดเรื่องได้จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ระยะมันยาวมากจริง ๆสำหรับโค้งแรก
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ มีรถตั้ง 4 คันพยายามจะเบียดแย่งลายกันเข้ามาในโค้งแรก Lewis Hamilตันโดนบีบเข้าข้างในไป
อือหือ
ส่วน Max Verstappen ก็พยายามจะหาช่องแซงจากด้านนอก แต่เหมือนจะเบรกลึกเป็นนิดนึง ล้อล็อกแล้วก็ปืดออกนอก track ไปเลยค่ะ
ครับ จังหวะนั้นดูเหมือนเขาจะเสียการควบคุมไปนิดหนึ่งตอนเบรกหนัก
แล้วชาร์ลส์ เลอแคลร์ก็เหมือนเลี่ยงไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องตัดโค้งตามไปด้วย ส่วนแลนซ์ สโตรลนี่โชคร้ายสุด รถหมุนคว้างเลย ร่วงไปอยู่ท้ายแถวเลยค่ะ
ๆ ครับ สโตรลนี่ถือว่าเสียหายหนักสุดในจังหวะเปิดตัว
พอฝุ่นจางลงนะคะ เลอแคลร์ขึ้นนำก็จริง แต่ว่าเพราะตัดโค้งมาไงคะ ก็เลยต้องคืนตำแหน่งให้นอริสไป ลำดับช่วงแรกก็เลยกลายเป็นนอริสนำ แล้วก็มีเลอแคลร์แฮมิลตันแล้วก็เวอร์ซัสแทปเพนที่กลับเข้ามาใน track ได้
ครับผม ตรงจุดนี้มันน่าสนใจนะครับ คือการต่อสู้ที่มันดุเดือดตั้งแต่แรกเนี่ย มันสะท้อนเลยว่าเดิมพันมันสูงจริง ๆสำหรับแชมป์โลก
ใช่ค่ะ
แล้วโค้งหนึ่งที่เม็กซิโกเนี่ย คือขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความท้าทายนะครับ ทางตรงยาวๆ แล้วมาเจอโค้งหักศอกแคบ แถมมีเรื่องสภาพอากาศบนที่สูงอีก อากาศเบาบาง การควบคุมรถยากขึ้นเยอะเลย
อ๋อ อากาศมีผลขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มีผลครับทั้ง aerodynamics การระบายความร้อน หรือแม้แต่กำลังเครื่องยนต์ก็ลดลงนิดหน่อย การที่เวสตาแพนตัดสินใจเสี่ยงแซงลายนอกเนี่ย แม้จะรู้ว่าพลาดได้ง่าย มันก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นเขานะครับ ที่อยากจะชิงความได้เปรียบให้เร็วที่สุด
เป็นการเริ่มต้นที่แบบดุเดือดสมกับเป็น F1 จริง ๆ ค่ะ หลังจากนั้นพอทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางเวอร์สแตปเพนที่หล่นไปเนี่ยก็ไม่ยอมง่ายๆนะคะ ไล่บี้กลับขึ้นมาเร็วมาก แซงจอร์จรัสเซลได้
ครับผม กลับมาเร็วมาก
แล้วก็มาถึงคิวของคู่ปรับตลอดกาลลูอิส แฮมิลตันค่ะ
คู่นี้เจอกันทีไรก็สนุกทุกที่ครับ
ใช่ค่ะการดวลกันรอบนี้ก็เหมือนกัน ขับเบียดกันแบบไหล่ต่อไหล่เลยไม่มีใครยอมใครจริง ๆ แต่สุดท้ายกลายเป็นแฮมิลตันที่พลาดท่าไป เบรกลึกไปหน่อยตอนป้องกันตัว ล้อล็อก แล้วรถก็เลยพุ่งตรงออกนอก track ไปเลย ต้องใช้ Escape Road กลับเข้ามา
ครับ พลาดไปนิดเดียวจริง ๆ จังหวะนั้น
แล้วผลที่ตามมาก็คือโดนลงโทษบวกเวลาไป 10 วิเต็มๆเลย โทษฐานออกจาก track แล้วได้เปรียบ อันนี้คือเปลี่ยนเกมของแฮมิลตันไปเลยไหมคะ จากที่กำลังมีลุ้นโพเดียมดี
โอ้โห เปลี่ยนเยอะเลยครับ โทษบวก 10 วินาทีใน F1 นี่ถือว่าหนักมากนะครับ ตามกฎแล้วเนี่ย กรรมการเขามองว่าการที่แฮมิลตันวิ่งผ่าน Escape Road แล้วกลับเข้ามาในตำแหน่งที่ได้เปรียบกว่าเดิม ถือว่าไม่ถูกต้อง
ๆ อ๋อ คือถือว่าได้เปรียบไป
ใช่ครับ ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดก็คือตอนเข้า pit ทีมจะแตะรถได้เลย 10 วินาทีหลังจากรถจอดสนิท
รอเฉยๆเลย 10 วิก่อนเริ่มทำงาน
ครับผม ซึ่งใน F1 ที่ pit กัน 2-3 วิเนี่ย 10 วินาทีที่เสียไปเปล่าๆนี้มันแทบจะหมดหวังลุ้นโพเดียมไปเลยครับ
โห เสียดายแทนแฮมิลตันเลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนที่ทำผลงานได้ดีขึ้นมาเงียบๆนะคะ อย่างโอลิเวอร์ แบร์แมน ขับดีมากไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆเลย มีลุ้นโพเดียมของกัน
ใช่ครับ แบร์แมนนี่ขับได้นิ่งเกิน rookie จริง ๆ ครับวันนี้ น่าจับตามองมาก ส่วนออสการ์ ปิออสตรีก็มีจังหวะสำคัญเหมือนกัน แซงยูกิซุโนดะกลับขึ้นมาได้ ซึ่งทุกคะแนนของเขาตอนนี้มีผลต่อการลุ้นแชมป์ของตัวเองมาก
นั่นสิคะ ทุกแต้มสำคัญหมดเลย ทีนี้มาดูเรื่องกลยุทธ์ pit stop กันบ้างค่ะ ก็มีอะไรน่าสนใจหลายจุดเลยเวอร์สเตเพนเลือกเข้า pit ก่อน เปลี่ยนไปใช้ยาง soft อันนี้ดูการเดิมพันเหมือนกันนะคะ
ๆ ครับ น่าจะเป็นยางที่เขาลองแล้วว่า work ตอนซ้อมวันศุกร์ แต่ก็ต้องยอมเสียตำแหน่งไปก่อน ออกมาอยู่อันดับ 8
ส่วนแฮมิลตันตอนเข้า pit ก็อย่างที่ว่ากัน ทีมต้องรอ 10 วินาทีไปก่อน
ครับผม เสียเวลาตรงนั้นไปเต็ม
แล้วมีอีกประเด็นที่เห็นแวบๆตอนรถแบร์แมนเข้า pit ค่ะ เหมือนรถมีอาการกระตุกๆ หรือกระโดดนิดๆใน pit lane อันนี้น่าจะเกิดจากอะไรคะ เสี่ยงโดนโทษไหมคะเนี่ย
อ๋อ ครับ อาการแบบนั้นส่วนใหญ่เกิดจากนักขับพยายามจะคุมความเร็วให้ใกล้ limit ใน pit lane มากที่สุดนะครับ โดยใช้รอบเครื่องยนต์ต่ำๆ บางทีมันก็อาจจะมีการกระตุกหรือสะดุ้งได้ ถ้าคุมไม่นิ่งพอ
แล้วมันจะทำให้โดนจับว่าขับเร็วเกินไปได้ไหมคะ
ก็มีความเสี่ยงครับ ถ้าเซ็นเซอร์มันจับได้ว่ามีความเร็วกระโดดขึ้นมา แม้จะนิดเดียวก็ตามอาจจะโดนลงโทษได้ แต่จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าแบร์แมนโดนโทษนะครับจังหวะนั้น
โอเคค่ะ แล้วก็มีอีกช็อตเด็ดเลย คือตอนที่หลายทีมตัดสินใจเข้า pit พร้อมๆกัน ทั้ง McLaren Mercedes แล้วก็ Ferrari ของ Piastri Antonelli แล้วก็ Hamilton จังหวะนี้ McLaren ทำได้สุดยอดมากเลยนะคะ
ใช่ครับ สุดยอดจริง
เปลี่ยนยางให้ Piastri แค่ 2.3 วินาทีเอง
เร็วมาก
ครับผม 2.3 วินาที ซึ่งมันเร็วพอที่จะทำให้เขากลับออกไปข้างหน้าอันโตเนลลี่ของ Mercedes ที่ใช้เวลาไป 3.2 วินาทีได้พอดีเป๊ะเลย
โอ้โห ต่างกันวินาทีเดียวในสนามนี่คือเรื่องใหญ่เลยนะครับ
ใหญ่มากครับ จังหวะแบบนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่า F1 ไม่ใช่แค่นักขับ แต่เป็นทีมเวิร์กจริง ๆ การตัดสินใจเรื่องจังหวะ pit การเลือกยางอย่างที่ Verstappen ลองเสี่ยงกับ soft แล้วก็ความเร็วความแม่นยำของทีม pit เนี่ยสำคัญสุดๆ
อืม ครับ
โดยเฉพาะตอนกดดันมากๆที่ต้อง pit พร้อมคู่แข่งแบบนี้ ทุกเสี้ยววินาทีมันตัดสินอันดับในสนาม หรืออาจจะส่งผลไปถึงภาพรวมแชมป์โลกได้เลยครับค่ะพอ pit กันเสร็จเรียบร้อย สนามก็กลับมาเดือดอีกครั้ง Piastri ที่ได้เปรียบจาก pit stop เร็วเนี่ย ก็มาโชว์ฟอร์มต่อ แซงจอร์จรัสเซลขึ้นไปอันดับ 5 ได้สำเร็จเลย
ครับ เป็นการแซงที่สำคัญมากของ Piastri
ส่วนกลุ่มกลางๆ ก็สู้กันมันเหมือนกันนะคะ เห็นมีจังหวะที่ rookie กาเบรียลบอโตเรโตแซง rookie ด้วยกัน น่าจะเป็นอันโตเนลลี่นะคะ แล้วก็เอสเตบานโอคอนก็แซงอเล็กซานเดอร์อัลบอนขึ้นมาได้ แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเรื่อง team order ของ Mercedes ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ มีวิทยุทีมที่น่าสนใจหลุดออกมา คืออันโตเนลลี่ได้รับคำสั่งจากทีม ให้หลีกทางให้รัสเซลเพื่อนร่วมทีมแซงคันไปก่อน
อ้าว ทำไมล่ะคะ
คาดว่านะครับ น่าจะเป็นการเปิดทางให้รัสเซลลองไล่กดดัน หรืออาจจะหาจังหวะแซงแฮมิลตันที่อยู่ข้างหน้าดู แต่พอหลังจากที่ Piastri ฉวยโอกาสแซงทั้งคู่ไปแล้วเนี่ยรัสเซลก็คืนตำแหน่งกลับให้อันโตเนลลี่เหมือนเดิม
อ๋อ เป็นแบบนั้น
ครับ จุดนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามเรื่องสมดุลในทีมนะครับว่า ทีมจะจัดการลำดับความสำคัญยังไง ระหว่างเป้าหมายรวมของทีม กับโอกาสส่วนตัวของนักขับแต่ละคน โดยเฉพาะในสนามที่ทุกแต้มมันสำคัญแบบนี้
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริง ๆ นะคะ เรื่องนี้ แล้วดราม่าก็ยังไม่จบแค่นั้นอีก ช่วงท้ายๆ การแข่งขันรถของคาร์ลอสไซน์สเกิดมีปัญหาต้องจอดข้างทางเลยค่ะ แถวๆโค้งสุดท้ายพอดี
ครับผม โชคไม่ดีเลยสำหรับ Sainz ทำให้ต้องมีธงเหลือง แล้วก็ประกาศเป็น Virtual Safety Car หรือ VSC ตามมา
การมี VSC เข้ามาเนี่ยมันทำให้เกมช้าลงชั่วคราวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นักขับทุกคนต้องลดความเร็วลง รักษาเวลาต่อคันหน้าให้คงที่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเลอแคลร์กำลังนำเวอร์สแตปเพนอยู่อันดับ 2 การมี VSC มาคั่นแบบนี้ บางทีมันก็ส่งผลต่อจังหวะหรือโมเมนตัมของคนที่กำลังไล่ได้เหมือนกัน
พอสัญญาณธงเขียวกลับมาให้แข่งต่อได้ เลอแคลร์ก็ทำได้ดีมากเลยนะคะ แม้ว่าจะมีข่าวว่ารถเขามีปัญหาเรื่อง grip หรือการยึดเกาะอยู่บ้าง แต่ก็สามารถป้องกันการโจมตีจากเวอร์สแตปเพนในโค้งแรกหลังรีสตาร์ทได้สำเร็จ
ครับ คุมสถานการณ์ได้นิ่งมากจริง ๆ ทั้งที่โดนกดดันหนักขนาดนั้น
แล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายแล้วค่ะ Lando Norris นี่นำแบบสบาย ๆ เลยเตรียมเข้าเส้นชัยไป แต่คู่ที่บีบหัวใจคนดูที่สุดตอนนั้นก็คืออันดับ 2 เลอแคลร์กับเวอร์สแตปเพนที่ไล่จี้กันติดมาก ๆ เลย
ครับผม ลุ้นกันจนหยดสุดท้ายจริง
แล้วผลก็คือ
Lando Norris เข้าเส้นชัย คว้าแชมป์เม็กซิโกซิตี้กรังด์ปรีไปอย่างสวยงามครับ เป็นผลงานที่ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบมาก ๆ
ยินดีกับนอริสด้วยค่ะ แล้วอันดับ 2 ล่ะคะ
อันดับ 2 เป็น Charles Leclerc ครับ ทำได้น่าทึ่งมาก สามารถต้านแรงกดดันมหาศาลจากแม็กซ์ เวอร์สแตปเพนไว้ได้จนจบ คว้าอันดับ 2 ไปครอง ทำให้เวอร์สแตปเพนต้องจบที่ 3
สุดยอดเลยเลอแคลร์
ครับ แล้วก็โอลิเวีย แบร์แมน อันนี้คือผลงานดีที่สุดในอาชีพ F1 ของเขาเลย จบอันดับ 4 ครับผม
โอ้โห อันดับ 4 ยอดเยี่ยมมากสำหรับแบร์แมน
และที่สำคัญที่สุดที่ส่งผลต่อภาพรวมใหญ่เลยก็คือ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้แลนโด นอริสกลับขึ้นไปเป็นผู้นำในตารางคะแนนสะสมชิงแชมป์โลกอีกครั้งครับ โดยเหลือการแข่งขันอีกแค่ 4 สนามเท่านั้น
โอ้โห กลับมานำแล้ว การลุ้นแชมป์นี่คือแบบเข้มข้นสุดๆ ไปเลยนะคะ
แน่นอนครับ และทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา มันก็บอกว่าการลุ้นแชมป์ F1 ปีนี้ที่มันเข้มข้นอยู่แล้วเนี่ย มันจะยิ่งทวีความดุเดือด ความบีบคั้น และก็น่าติดตามมากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ ในช่วง 4 สนามสุดท้ายที่เหลือ
เป็น race ที่แบบมีเรื่องราวให้พูดถึงเยอะมากจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่โค้งแรกที่วุ่นวายสุดๆ การต่อสู้ดุเดือดโทษของแฮมิลตันที่พลิกเกม ไปจนถึงการป้องกันอันดับ 2 ของเลอแคลร์ในรอบสุดท้าย ชัยชนะของนอริสมีความหมายมาก แต่ฟอร์มของเลอแคลร์กับแบร์แมนก็น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ มีข้อสังเกตสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนิดนึงนะครับ การแข่งครั้งนี้มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนความกดดันมหาศาลของการลุ้นแชมป์แบบ 3 คน ทั้งนอริส เวอร์สแตปเพนแล้วก็ Piastri ด้วย
อืม ค่ะ
เราเห็นความกดดันนั้นมันแสดงออกมาเป็นความผิดพลาด แม้แต่กับนักขับระดับท็อปอย่างแฮมิลตันหรือเวอร์สแตปเพนเองที่พลาดหลุด track ไป รวมทั้งการตัดสินใจเรื่องกลยุทธ์ที่ต้องวัดใจกันตลอด
ใช่ค่ะ พลาดกันให้เห็นเลย
คำถามที่น่าสนใจสำหรับ 4 สนามที่เหลือก็คือ ไอ้พลวัตความกดดันตรงนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อแต่ละคนยังไงต่อไป ใครจะรับมือกับสถานการณ์ที่มันบีบคั้นหัวใจแบบนี้ได้ดีที่สุด แล้วจะมีความผิดพลาดหรือการตัดสินใจอะไรที่คาดไม่ถึง เกิดขึ้นอีกในสนามที่เหลือบ้าง อันนี้คือสิ่งที่แฟน F1 ต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบตาเลยครับ